คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองอย่างซาร่า คาซังกินี เปิดใจหลังเจอมรสุมชีวิตอย่างหนัก ถูกกล่าวหาทั้งรับงานอย่างว่าเป็นเด็กเอ็น แถมลือหนักถึงขั้นเป็นแม่เล้า โดยเจ้าตัวมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ก่อนที่จะแกร่งขนาดนี้ที่ผ่านมาเจอเรื่องอะไรมาบ้าง ซาร่าบอกว่าเป็นข่าวช่วงที่เราเพิ่งคลอดลูกได้ 2 เดือน แล้วมันมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แล้วข่าวมันแรงมากๆ แรงขนาดที่ว่าเวลาเราไปซื้อของกินสายตาคนที่มองเรามา หรือเราไปซื้อชานมไข่มุกพอร้านเห็นหน้าเราเขาไม่ขาย เขาบอกหมดแล้ว พอเราเดินออกมาปุ๊บเขาก็ขายคนนั้นต่อ คือมันกระทบหนักมากแล้วเหมือนข่าวจากช่องรายการต่างๆในโซเชียล พอเราเสพมันเยอะๆมันถึงจุดเริ่มต้น แล้วมันมีแวบเข้ามาในหัว หรือว่าเราจะต้องไม่อยู่แล้วหรอ หมายถึงคิดสั้น ซาร่าบอกว่าใช่ มันหนักมาก มันเป็นปัญหา เขาเรียกว่าเคมีในสมองด้วยในช่วงนั้น ภาวะหลังคลอดไง เราก็คิดแบบว่าหรือเราเป็นคนไม่ดีหรอ เป็นแม่ไม่ดีหรอ ทำไมต้องมารุมประณามด่าเราขนาดนี้ เราไปทำอะไรให้ใคร หรือมันเป็นชาติที่แล้ว เหมือนมันคิดวนไปวนมา จนเรารู้สึกว่าหรือเราต้องไป ถึงจะพอใจทุกคน ทุกคนถึงจะได้รู้ว่าความจริงแล้วมันคืออะไร